10 สุดยอดพระเกจิกับตำนานกบสมัย ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2452 สมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิต และความเข้มขลังของพระเกจิทั่วสยามประเทศขึ้นที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมในว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะพระดีเกจิดัง ในสายวิปัสสนากรรมฐานและเฟ้นหา สุดยอดพระเกจิ ตามประวัติน่าจะมีเพียงครั้งเดียว โดยนิมนต์พระเถราจารย์และเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศมาชุมนุมมากกว่า 100 รูป งานนี้เรียกได้ว่าพิธีชุมนุมพระเกจิชื่อดังทั่วแดนสยามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ก็คงไม่ผิดนัก ในพิธีมีการทดสอบวิทยาคม และพลังจิตอย่างเข้มขลัง โดยคัดเลือกเกจิ อาจารย์ครั้งละ10 รูป ด้วยวิธีจับสลากจากนั้นนำท่อนไม้1ท่อนมาวางบนม้า2ตัว จากนั้นนำกบใส่ไม้วางบนท่อนไม้ โดยสมเด็จพระสังฆราช เข ทรงบอกกติกาว่าเกจิทุกรูปจะต้องใช้พลังจิตบังคับให้กบใส่ไม้วิ่งใส่ไม้ไปกลับโดยกบห้ามหลั่นนอลงมาเด็ดขาด หากใครพลังจิตแก่กล้าจริง ก็จะสามารถทำได้หากใครพลังจิต ยังไม่สุดยอด ก็ต้องยอมล่าถอยไปปรากฏว่า หลังการทดสอบผ่านไป3 วัน 3 คืนเกจิส่วนใหญ่ ใช้พลังจิตบังคับกบวิ่งใส่ไม้ได้ทั้งนั้นแต่บังคับวิ่งไปข้างหน้าได้ทางเดียวบังคับกลับไม่สำเร็จ มีเพียงเกจิ10 รูปเท่านั้นที่สามารถบังคับกบสายไม้ได้ทั้งไปกลับถือว่าเป็นศิษย์พระเกจิสุดยอดแห่งสยามประเทศอย่างแท้จริง และปัจจุบันคงหาเกจิรุ่นใหม่ เทียบได้ยากยิ่งโดยเกจิทั้ง10 รูป ได้แก่ 1. หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร 2. หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย จังหวัดสมุทรปราการ 3. หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุงเทพ 4. หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี 5. หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 6. หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท 7. หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม 8. หลวงพ่อจร วัดดอนรวก จังหวัดชุมพร 9. หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก จังหวัดนครปฐม 10. หลวงพ่อทอง วัดเขากก จังหวัดนครสวรรค์